โดราเอมอนตอนขอรับส่วนดีๆของนายไปละนะ
โนบิตะเธอได้ศูนย์คะแนนอีกแล้วนะ เรียนที่ท่าไหนอะทำไมถึงได้ศูนย์ตลอดเลยเนี่ยฮะ
เออ
ศูนย์ตลอด
ไปขอขี้เล็บของเดคิซุงิมาต้มกินไปเพื่อจะฉลาดขึ้นมาบ้างน่ะโนบิตะ
เฮ้ย เดคิซุงิขอร้องอะไรหน่อยสิ
อืม
ขอขี้เล็บนายฉันทีได้ไหม
เอ๊ะ
มีคนบอกว่าถ้าเอาขี้เล็บนายมาต้มกินจะฉลาดขึ้น ขอร้องแล้วนะ เดคิซุงิ
แค่เรื่องงมงายนะ ฟังดูสกปรกจะตายกินไปก็ช่วยไม่ได้หรอก นายจะบ้าไปแล้วเหรอเนี่ยดันเชื่อด้วยเหรอเนี่ย <laughs> ตลก
ทุกคนเอาแต่ล้อเราอยู่ได้บ้าที่สุด จะเอ้ย น่าดุใช่ มันมีอะไรเหรอ
วันนี้คะแนนสอบออกมาไม่ดีฉันก็เลยหงุดหงิดอยากชกคนสักเปรี้ยงหนึ่งให้มันหายน่ะเข้าใจยัง
ไม่นะ
ไม่เหรอ ไม่ไม่อะไร เย้
อ้าย เฮ้ยหงุดหงิดเลยมาไล่ต่อยคนอื่นเนี่ยนะ กลับมาแล้วครับ
อ่ากลับมาแล้วเหรอ
เออ
หืม
เอ้ยเออเออเออเกิดอะไรขึ้น
ฮ่าไงไงไงนี่ขาของฉันยาวดีไหมยูฮูฮ่าปึ๊บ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 
โอ้
อ่ากลับเป็นเหมือนเดิมได้แล้ว
ทำไมเป็นแบบนี้ไม่ได้อะ
เอ้าก็เจ้าดำนะสิ
เจ้าดำ อ๋อแม่ของบ้านซาสกิที่เขตสามเหรอ
ฮึเจ้านั่นมาหัวเราะเยาะฉันว่าฉันขาสั้น ฉันก็เลยไปขอแบ่งขาของแม่มาใช้อะสิก็เลยยาวขึ้นมา
ทำไงอะ
นี่ไง เครื่องสกัดชิ้นส่วน เป็นเครื่องสกัดสารจากชิ้นส่วนของร่างกายแล้วก็จะได้ชิ้นส่วนนั้นมาไงเล่า
ฮะแล้วทำไงเหรอ
เดี๋ยวจะแสดงตัวอย่างให้ดูนะ นี่ก่อนอื่นก็นวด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 ดุบดับดุบดับดุบดับ นี่แบบนี้ และนี่ก็คือ นี่ไงได้แล้ว สารสกัดจากใบหน้าของนาย ทีนี้พอเอามาแปะที่หน้าฉัน ก็จะได้พบกับความมหัศจรรย์ เจ๋งไหมเจ๋งไหม นี่เห็นไหม
เฮ้ยนั่นมันหน้าฉันนี่
เออเออ เจ๊ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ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 ก็หน้าจริงของนายนั่นแหละ
ขอดึงหน่อยขอดึงหน่อย
เฮ้ยถ้าทำแบบนี้นะก็จะเอาชิ้นส่วนร่างกายของคนอื่นมาเป็นของเราได้เลยล่ะ
งั้นก็แปลว่าถ้าไปขอสารสกัดจากคนตัวล่ำๆมาก็ อืม
อ่าฮะใช่แต่ถ้าไปขอมาทั้งตัวคงต้องเสียเวลาเยอะหน่อยอะนะ
ไปขอสารสกัดจากคนตัวล่ำๆดีกว่า เออขอโทษนะคร
เออัเออ
บ คุณแข็งแรงไหมครับ
โอ้แน่นอนอยู่แล้วล่ะ
อ๋องั้นก็ให้ผมนวดให้นะครับ
<laughs> โนบิตะนะอยากจะมีแรงเยอะๆสินะเนี่ย
เออ เออทำอะไรอย่างนั้นเหรอ อืมอื
นวดนวดนวด
ม อ๋อสบายขึ้นเยอะเลยเข้าใจมากไปก่อนนะ
อ่ะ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 ขอแขนอีกข้างหนึ่ง
ไม่เป็นไรได้มาข้างนึงก็ยังดีอะนะ
เออ โอ้ย ฮะเหมือนปูก้ามดาบเลย
รู้สึกมีพลังเต็มเปี่ยมเลย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิโนบิตะสารสกัดมันอยู่ได้ไม่นานหรอกนะ
เฮ้ยน่าเบื่อชะมัดเลยไม่มีอะไรสนุกสนุกทำบ้างเลยหรือไงเนี่ย
ใจแอน
ฮะ
อยู่ไหน
อะไรของมันวะ
ใจแอน
ก็นั่งอยู่นี่ไง อืม
อ่าฮะ อยู่นี่เองเหรอใจแอน เมื่อกี้อัดฉันสน่วมเลย มาประลองกันใหม่มา
จะประลองกับฉันเหรอ น่าสนุกดีเหมือนกันนะกำลังเบื่ออยู่พอดีเลยล่ะ จะเอ๋ย
เอาละนะ
เฮ้ยทำไมแขนแกมันใหญ่จังอะ
ดูหูนะ
ไง โอ้โหแขนมันเริ่มตายแน่อ้า อ้า
เยอะเออ
เจอ
เอ้ย เออ
ยุ้ยอ้าวไม่เห็นโดนอะไรเลย
เออ เออฮะ
ฮะ
เอ้า
นี่เอ่อจะประลองกันใช่ปะ
เออคือคือคือ <laughs> เออคือว่าเรื่องนั้นมันก็
อืมงั้นตอนนี้ก็เป็นตาฉันบ้างละงี้ ปึ้งก็ให้
ฉันน่ะเตือนนายแล้วนะ
อืมสบายใจ
ไปกันนะครับ
อ่า เอาละวันนี้ไม่ยอมให้เจ้าดำล้อได้แน่นอนเอาสารสกัดมาต่อขา อ้าวเอออ้าวแล้วเครื่องสกัดชิ้นส่วนไม่อยู่เหรอเอ๊ะแปลกจังเลยแฮะเอ๊ะทำไมล่ะหรือโนบิตะจะเอาไป
<laughs> ใจแอนซึเนโอะคอยดูให้ดีเถอะ
วันนี้ครูจะให้สอบวิ่งห้าสิบเมตรนะ
อ้าวโห
ไม่ไหวอ่ะ
เวลาแบบนี้ก็ต้อง นี่อาชิดะฮาโย
ฮะอะไรเหรอ
ฉันจะช่วยนวดขาให้นะ
ฮะจริงเหรอ
เจ้าโนบิตะทำอะไรของเขากันเนี่ย
โอ้ยอย่างนี้นี่เองเหรอ
ยังนายน่ะสู้ไม่ได้หรอกเจ้าโนบิตะเอ๋ย
ให้มันรู้ไป
ระวัง ไป
เอ๊ะ
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โห
เอ้ยแพ้ได้ไงเนี่ยอ่ะ
เออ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 
อ่ะ
เฮ้ย
อ่ะ
คุณครู
อ่ะ
โอ้ย
ครับเวลาเท่าไหร่ครับ
อ่ะ
เออแต่มันสุดยอดเลย เท่าอิชิดะที่วิ่งเร็วที่สุดในโรงเรียนเลยแล้วเนี่ย
เอ้ยแล้วผมนะครับคุณครู
โทษทีครูลืมกดปุ่มละ
เอ๊ะ
แหม ก็ต่อให้คุณครูจับเวลาไว้เถอะอย่างนายนะสู้ฉันไม่ได้หรอก
อย่างฉันเนี่ยนะจะแพ้เจ้าโนบิตะเฮ้ย
หายใจไม่ออกอะ
ให้ผมนวดให้นะครับ
โอ้โห
โอ้โห
เฮ้ย
ทำได้ไงอ่ะ
ให้ผมนวดให้นะครับ
โอ้ เก่งจังเลยนะโนบิตะเก่งจัง
เท่มากเลยอะ
เก่งมากเลย
ที่ผ่านมาไม่บอกกันเลยนะ
มีบางอย่างผิดปกติ คนอย่างเจ้าโนบิตะไม่มีทางเก่งขึ้นได้ขนาดนี้แน่นอน ต้องดู ตามไปดู จุ๊บจุ๊บ อืม อืมนั่น กะแล้วเชียว ฮิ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 
เด็กคิสุงิ
ว่าไงเหรอ
เออเดี๋ยวฉันนวดหัวให้นายนะ
เออไม่ต้องนวดหรอกเกรงใจ
เอาหน้าเอาหน้าไม่ต้องเกรงใจ
อุ้ย
อืมอืม
โนบิตะฉันจักกะจี้นะ
ขอบใจมากเลยนะ
อืม
ทีนี้ได้คะแนนเต็มแน่ เอออุ๊ย เอออืม
อืม
อืม อืม
ขอร้องล่ะยกไอ้นั่นให้ฉันเถอะนะ
เออ เฮ้ย เอ้ยไม่ได้เด็ดขาด
เหรอ แบบนี้แม่คงเศร้าแน่เลย
เฮ้ย
อ๋อไม่มีอะไรหรอกนะ
เออ
เฮ้อ
มีอะไรงั้นเหรอ
นายไม่ต้องมาสนใจก็ได้อ่ะ
ลองเล่ามาเถอะหน้าเราเป็นเพื่อนกันนี่
แม่ฉันนะกำลังนอนซมเพราะป่วย ทุกวันเอาแต่พูดว่าคงจะไม่ไหวแน่เลย ฉันก็เลยเผลอบอกกับแม่ไปว่าจะสอบให้ได้คะแนนเต็มเพื่อให้แม่รู้สึกร่าเริงขึ้น ฮะแย่จัง แต่ว่าเรื่องนี้มันก็ไม่เกี่ยวกับโนบิตะอยู่แล้วนี่นะ เออ โอ้ถ้าไม่ได้คะแนนเต็มแม่ฉันก็คงจะ
โอ้ยเหรอ อ๋อ เออเอองั้นเออฉันยกให้ก็แล้วกันอ่ะ
เอ๊ะ เอ๊ะ
อืม <laughs> เอาไปเลย
Thank you นะโนบิตะ
อะ
เอาละเริ่มทำข้อสอบได้
ฮ่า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 เจ้าโนบิตะที่หลอกง่ายชะมัดเลยแฮะ แบบนี้เราจะต้องได้ร้อยคะแนนเต็มแน่นอน เอาละ
เฮ้ย เฮ้ย ทำไง
ลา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  แม่ครับคราวนี้ลูกสอบได้เต็มร้อยแน่เลยครับ
อรุณสวัสดิ์ทุกคนเอาละครูจะคืนผลสอบให้ มีคนได้เต็มคนหนึ่งแล้วก็อีกคนได้ศูนย์น่ะ เนี่ยคิดสุงี้เก่งมากได้เต็มอีกแล้ว
ไม่หรอกครับที่ได้คะแนนแบบนี้เพราะผมทำตามที่คุณครูสอนนะครับ
<coughs> ส่วนคนที่ได้ศูนย์ก็อืม พอในเขาว่า
จืด
ฮะ
เอ๊ะทำไมล่ะครับคุณครูครับผมน่าจะได้เท่าเด็กขี้เออเออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผมตั้งใจเรียนมาพอกับเด็กขี้ซุงิเลยนี่ครับ
ก็เธอไม่ได้เขียนคำตอบมาเลยนี่นะ
เอ๊ะ
และเด็กคิดสุงี้เธอเขียนกระดาษคำตอบส่งมาสองชุดอย่างนั้นเหรอฮะ
เอ๊ะหมายความว่ายังไงครับ
มีกระดาษคำตอบชื่อเด็กคิสุงิสองใบทั้งสองใบเป็นลายมือของเธอหมดเลยนะ
โอ้ยอย่างนี้นี่เองสมองเป็นของเด็กคิสุงิก็เลยเขียนชื่อเด็กคิสุงิน่ะเอง ถึงจะได้ยี่สิบคะแนนแต่ไม่โกงก็ถือว่าดีแล้วอะเนอะ
เฮ้ยไม่ไหวไม่ดีเลยจริงๆ